สวัสดีครับทุกคนพบกับผมคุณซูเปอร์พาวเวอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กับ map การฝึกอบรมซามูไรกันนะครับนี่นะครับ อันนี้ดูมีลักษณะคล้ายกับ ยุคซามูไรเลยนะครับ ซามูไรด้วยมีนินจามาด้วยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ดูคล้ายกับยุคซามูไรเลยนะครับ มีลาวาด้วย เชือกแล้วก็มีลาวาด้วย ต้องระวังนะครับ ชุบ เออเอาใหม่ เอาใหม่นะครับเมื่อกี้พลาดไปหน่อย แล้วก็อาจจะมีพลาดบ้างก็ได้ ลอง โอ้โหเหมือนดาวกระจายของนินจาเลย ชุบ ว้าว ว้าว มันก็ดูคล้ายพอคล้ายกับ ยุคซามูไรเลยนะครับ โอ้ โอ้แบบว่า ว่าลูกตุ้มหนาม แต่เนี่ย เนี่ยพวกที่หนาม ก็ไม่ได้เลย ชุบ แล้วถ้ากระโดดแบบซามูไรเลย เอาเอาใหม่นะครับ โอเค ชึบ ชึบ ชึบเออเอาใหม่ เออ ยากไปหน่อยนะครับ แต่ก็อาจจะมีพลาดเป็นบ้าง เอือ การฝึกเป็นนินจาที่ยากเหลือเกิน ใช่ละ ฝึกเป็นซามูไรนี่ก็ดูยากยาก โอ้นี่มันเหมือนวิชาการบินหยินหยาเลย ที่มันเป็นการหยินหยา โอเคที่ ก็ผ่านมาจากจานหยินหยาได้แล้วครับ เราต้องกระโดดข้ามจานหยินหยาไปให้ได้นะครับ เพราะตรงนั้นมีลาวาอยู่ด้วยนะครับ ว้าวนี่คือใบบัวนะ ชึบ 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 เซฟ ว้าวมันมีน้ำถ้าเราโดน อาจจะตายก็ได้ ฮึ อ๋อ มันเกมมันบั๊กนะครับ โอเคเอาใหม่ใหม่ เอือกระโดดข้ามไม้ไผ่นี่ยากเหมือนกันนะครับ โอเค โอ้ กระโดดข้ามหัวกะโหลกครับ ตรงนั้นเป็นน้ำแต่ว่าน้ำเหลืองๆ โอ้ พลาดไปหน่อยครับ ชึบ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  ชึบ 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 ชึบกระโดดข้ามก้อนหินนะครับ ตรงนี้ก็มีลาวาด้วยครับ ชึบ กระโดดขึ้นมา ว้าว นี่มีของเล่นเยอะแยะเลย เอือ นี่กระโดดตัวต่อจิ๊กซอว์เลโก้ครับ ตัวต่อต่อเลโก้นี่ก็เป็นจิ๊กซอว์นะครับ อันนี้คือรถไฟของเล่นนะครับ โอเค โอเคเราก็คน อยู่นะครับโอ้ โดนแล้วก็จะตัวแตกนะครับ กระโดดข้ามมาทิ้งนะครับ ชีส ต่อไปโต๊ะ ตรงนี้คือหมากรุก หรือก็คือหมากรบนั่นแหละ ต้องระวังนะ เอื้อ แต่ก็คงมีพลาดกันบ้าง โอเค อืมอันนี้เป็นเป็นระเบิดนะครับถ้าเราโดนอาจจะตาย เพื่อ เอาใหม่ อืม พลาดเลยครับ นี่หนึ่งตรงนี้จะเป็นรถ เวลากระโดดเราจะไม่เป็นไรนะครับ อ่า ก็ตายอยู่ดีครับ เอือ แต่ก็คงอาจจะมีพลาดกันบ้าง ชึบอู้ เกือบนิดเดียวอะครับ โอเค ปีนขึ้นมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้มีกองทัพทหารอยู่ครับ ผ่านไปดีกว่า โอ้ว้าว มีรูปปั้นแมวซามูไรด้วย เออ ตุ๊กตาซามูไรเอือ เมื่อกี้ผมอ่านผิดนะครับ เอือ มันคือรูปปั้นซามูไร ของชาวญี่ปุ่น ในสมัยยุคเอโดะ คือ เป็นดาวกระจายนะ ก็ผ่านมาได้แล้วนะครับ โอเค โอเคครับทุกคน ก็สำหรับทีนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับทีนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ